ชาวนา ดัดหลังพ่อค้า ขายข้าวตรง อคส กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวน ชาวไร่ ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกันเป็นประจำครับกับอัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ ชาวไร่ชาวนา กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และช่วยกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยครับ คืบแล้ว ยี่สิบสาม มีคอสมาคมชาวนา เซ็น เอ็ม โอ ยู ขายข้าวให้ อคส แก้เกมพ่อค้ากดราคาข้าว ชี้เป็นบันทึกประวัติศาสตร์ใหม่ของสมาคม นายสานิต จิตนุพงศ์ อุปนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย เผยกับฐานเศรษฐกิจ ถึงความคืบหน้าว่าวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ ทางสมาคมชาวนาจะบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู กับองค์การคลังสินค้าวงเล็บ อคส สังกัดกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งการทำ เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้เป็นก้าวใหม่ที่สำคัญของสมาคม ที่จะดึงชาวนาไม่ให้ถูกพ่อค้ากดราคา โดยจะมีโรงสีที่มีคุณธรรมมาช่วยสีแปร และส่งให้กับทาง อคส เชื่อมั่นว่าจะลดปัญหาผู้ค้าและผู้ส่งออกมากดราคาที่สำคัญหากทำอย่างนี้ได้ เชื่อว่าจะทำให้พ่อค้าเครียด เพิ่มอำนาจการต่อรองให้กับชาวนา เพราะทางท่านผู้อำนวยการ อคส ท่านจริงจังมาก ก่อนหน้านี้ย้อนหลังไปประมาณ สองถึงสาม เดือน ถึงกับลงพื้นที่ไปดูแปลงนาด้วยตัวเอง ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและกำแพงเพชร จะหนึ่งในจังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตที่จะป้อนวัตถุดิบให้กับ อคส นายสานิตกล่าวว่ากระบวนการนี้ตามโมเดลจะเรียกว่าเป็นห่วงโซ่คุณค่า ก็คือชาวนาจะขายข้าวให้กับโรงสีเป็นข้าวเปลือก โรงสีจะมากดชาวนาไม่ได้แล้ว เพราะว่า อคส มาช่วยซื้อข้าวสารของโรงสี ฝ่ายโรงสีเองก็ได้ขายข้าว ผู้มาซื้อมาช่วยซื้อก็ขายได้เรื่อย ฝ่ายอคสจะถามชาวนาว่าขายข้าวให้กับใคร จากนั้นอคสจะตั้งคณะทำงานร่วมกัน โดยนำข้อเท็จจริงมาคุยกัน เพราะฉะนั้นการแทรกแซงแบบนี้ เชื่อว่าจะทำให้พ่อค้าข้าวถุง พ่อค้าข้าวสาร ยี่ปัวซาปัว และโรงสีบางโรงเต้นแน่ เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์นิมิตหมายใหม่ ทางสมาคมที่ลุกขึ้น ปฏิวัติชาวนาอย่างแท้จริง ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร และท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขอกราบขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากฐานเศรษฐกิจนะครับ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลข่าวสาร ครับสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่าน โชคดีมีเงินใช้ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ตลอดปีและตลอดไป สวัสดีครับ